สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้ไก่พามากินแนวยากพี่น้อง มามาจ้ะโอ้ยไก่บ่ได้ทุบมาเดี๋ยวไก่สิได้หนีไปทุบได้เนี่ย อันนี้ไก่มาให้เมืองจ้ะพี่น้องเมืองก้ามปู ก้ามปูก้ามปูขนมปังแล้วจะไก่ซื้อมาแตะก้าม เพราะว่าก้ามจะกินง่ายแต่ว่าอย่าเอาแขวแหนนะพี่น้องแขวกัดบ่ได้เด้อจ้ะ แขวกัดบ่ได้ แขวกัดนี่เป็นเรื่องโลดจ้ะ เอ้าคือขาดจังซี่ โอ้ยเนาะ หามากินแล้วยากก็สิเป็นทุลักทุเลแน่แล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง มันก็สิลองกินอันนี้ก่อนแต่ว่าก้ามนี่ก็สิเอาไว้แทะที่หลัง แต่ว่าปูนี่ต้องได้ทุบจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของไก่เนาะจ้ะกรรไกร อันเขาเอิ้นอีหยังหูอยู่นี่เขาเอิ้นแคปเนาะพี่น้อง อัน กับนี่จะอุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์ในการกิน อันโตคือกั้งแต่ว่าหัวบัดเป็นกุ้งเห็นไหม เขาเอิ้นแคปส์อยู่เนี่ยเนาะ ไก่ก็บ่รู้หรอกภาษาไทยเขาเอิ้นหยังจักสิกั้งหรือจักสิกุ้ง ไก่ก็สิเอากรรไกร ตัดเนาะจ้ะ โอ้ยอันนี้กินยากตัวนี้พี่น้องเลย ก็อุสมอุตสาเมืองไกลในเด้อพี่น้อง เฮ็ดอันนี้บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องอีหยังมากมายเดี๋ยวจ้ะ เนื้อเขา มา น้ำลายไหลพี่น้อง วางไว้นี่ก่อนกะละมังนี่ก็สิแม่นกะละมังผักดอกจ้ะ เนื้อแน่นๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด ช้อนไก่ก็สิเอาออกก่อน เดี๋ยวสิ ฟงใส่ตาแห้งโซกโลกอยู่เอา <laughs> มาจ้ะ โอ้ เนื้อแน่น หวาน กินอันนี้เปลืองกระดาษนะพี่น้อง โดยเฉพาะไก่นี่แหละ <laughs> กับแกล้มต้องมีแนวแกล้มจ้ะพี่น้อง ลองคอ ลองคอ สิได้ของ <laughs> มังปู ไก่ต้องได้หนีไปทุบได้ไหนพี่น้องเอ้ย จ้ะ ซ้ำหนาโลด <laughs> พูดนะจ้ะ เนื้อปู อยู่ในนี่ก็มีได้เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวจังแทะทีหลัง เดี๋ยวไก่ทุบก่อน ตะไคร้ทุบมาแต่แรก มา บัดเนี่ย <laughs> ต้องขอบคุณคุณสากด้วยนะพี่น้อง <laughs> จ้ะ ทุบแล้ว มึงเนื้อ เนื้อปู ปกติก็เป็นคนโซกโลก <laughs> โซกโลก กินพวกนี้นี่ สากทุบนี่กระเด็นกระดอนเลยพี่น้อง มีเนื้อหมด ก้ามปูขนมปังเลยจ้ะเนี่ย คุณนะ เนื้อ ทุกคน เท่ากับหน้าแม่ไก่เลย น้ำจิ้มลงไป ลูกกับสามีไก่บ่กินอาหารนั้น ทะเลปานใด <laughs> โดยเฉพาะลูกนี่บ่กินเลย คุณจ้ะ กินอันนี้ก็จะยากเนาะพี่น้อง เบิ่งความหนาของก้าม แข้วกัดนี่บ่ได้เด้ ยายหอมนี่ แข้วหลุดไปแล้วเด้พี่น้อง ได้ไปเฮ็ดแข้วใหม่ก็ย้อนปูนี่ล่ะ <laughs> ไก่มักซื้อก้ามมากินต่อ ก้ามนี่จะแพงกว่าที่เฮาซื้อเป็นโต ซื้อเป็นโตนี่ ไก่เป็นคนแทะปูบ่เป็นพี่น้อง ผักไปดูก่อน <laughs> แซ่บ แต่เนื้อกล้าม <laughs> เสียงกาแฟกินอาหารกรอบกรอบกรอบอยู่ นอนมืดมือแมว เอามื้อคืนออกเที่ยว พุ่นมีเนื้อหมดเด้จ้ะ กินก้ามสากทุบกินโลด ง่าย กินโตนี่ต้องได้แทะจ้ะพี่น้อง ไก่แทะปูบ่เป็น ไก่หยำกินโลด พุ่นน่ะ เหี่ย เพราะว่าเอาสากทุบ <laughs> มันก็สิร้องอันนี้ ก้ามนี่ก็มีเนื้อเด้อจ้ะ ก้ามเขานี่ เนื้อแน่น น้ำจิ้มเหี่ยซะนะ แฮงซกโลกอยู่ <laughs> เฮ็ดยูทูบนี่บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง มีหยังก็กินไป มีอะไรทำก็ทำไป ก็สิทุลักทุเลแหน่ <laughs> โอ๊ย คือเสียงหัวคักแท้ สิละได้แก้วหนึ่งสองแก้วแล้ว <laughs> พุ่นน่ะจ้ะ เอาออกห่างไง เนื้อติดไปอีก เอาไว้ก่อน <laughs> เนื้อแน่นครับ เนื้อแน่นมาก เช็ดมือหน่อย มันเช็ดปากสิแสบซะล่ะ พุ้นน่ะเนื้อปู โอ้ย จั่งซี้แล้ว กินแนวได้ยากอะ พุ้นน่ะ เนื้อเด้เนี่ย ส่วนโจกเปะลง อันนี้สิได้ทุบอีกจ้ะ <coughs> เอาอันนี้ก่อน นี่ละ ทุลักทุเลนลงน้ำหนีละโลด มันจะพี่น้อง ปู ก้ามปูขนมปัง <laughs> แซ่บบาด กินสามก้ามบ่อิ่มจ้ะพี่น้อง <coughs> กินสามอ้าม สามก้ามอิ่มมังปัง อันนี้บ่สิปักปากซะล่ะ <coughs> นี่ต้องได้ทุบอีก โอ้ย สิซ่านำแกะนี่แหละจ้ะ เอาตกเดเลย เผ็ด <laughs> น้ำจิ้ม แซ่บๆ วิตามินซี คลิปยาวแล้ว สะสายอยู่พี่น้อง แต่ก็จะเอากินเป็นกับแกล้มต่อ เพราะว่าอันนี้มันต้องได้แบบทุบเนาะจ้ะ ต้องเอากรรไกรตัด แซ่บ นี่อีก มีแต่เนื้อเด้เนี่ยจ้ะ เพิ่น ก็จะกินเป็นกับแกล้ม กินไปเบิ่งข่าวไป กำลังเบิ่งละ ไอ้ข่าวรายการลุยชนข่าว อันนี้ก็จะได้ทุบอีกเด้เนี่ยจ้ะ พี่น้อง ก้ามปู แต่สะออนบ่ <laughs> ก้ามปูขนมปัง คิดเบิ่งว่าโต ไอ้ก้ามเขาน่ะ ยังส่ำนี่ โตเขาสิส่ำใด โตละเป็นโลพุ้นเด้จ้ะพี่น้อง ปูขนมปังน่ะ โอ้ย ส่งท้ายจักโบกก่อน <laughs> โบกยังไง ส่งท้าย คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หลายค่ะ <laughs> ทุกการรับชม บ๊ายบายจ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย อิ่ม <laughs> เจอกุ้งไปสามสี่ตัว อิ่มเลยพี่น้อง